วันนี้เราจะมาคุย คำศัพท์คำหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Positive Affirmation affirm อ่ะมันแปลว่ายืนยันยืนยันเนี่ยตอกย้ำอ่ะ ความหมายคือ เราอ่ะมีเรื่องดีๆ เรื่องบวกๆ เรื่อง positive อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว ยืนยันกับตัวเองทุกวัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพูด ประโยคที่มันเป็น Positive Affirmation ให้ฟัง แล้วก็ ชอบคำไหนชอบประโยคไหนนะครับ เขียนติดกระจกเลยฮะตอนเช้าตื่นมาเนี่ยมองกระจกแล้วพูดคำนี้พูดกับตัวเองบ่อยๆ ยิ่งเราพูดบ่อยมากเท่าไหร่เนี่ยเซลล์สมองนะฮะมันจะเนี่ยเซลล์นี่คือเซลล์สมองอันนึงนี่เซลล์สมองอันนึงใช่ไหมมันมีสายเชื่อมโยงกันอยู่พวก dendrite synapse เนี่ยก็มาติดกันปับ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 มันจะดึงแต่เรื่องดีๆเข้ามาฮะ บางคนบอกบ้าเปล่าวะมาพูดหน้ากระจกแบบนี้ ไม่บ้าหรอกครับพี่ พี่ลองก่อนนะอย่าเพิ่งว่าใครบ้าพี่ลองดูก่อนนะครับคนหลายคนประสบความสำเร็จเพราะแบบนี้มาก็เยอะแล้ว นะครับไม่ได้หลงตัวเองนะแต่ดึงตัวเองออกมาบางคนเนี่ยเขาต้องการมันจริงอ่ะเรามาเริ่มทีละคำนะ ฉันชอบอย่างที่ฉันเป็น ฉันดีขึ้นทุกวันเนี่ยมองหน้ากระจกนะแล้วพูดเลย ฉันเป็นคนสุดยอดฉันเป็นคนพิเศษ คนแบบฉันหายากจริงๆ ฉันเป็นคนฉลาดฉันสนุกสนาน ฉันเรียนรู้อยู่เสมอฉันไว้ใจในตัวฉันเองได้ อืมฉันรักคนเป็นนะ ฉันยอมให้คนอื่นรักฉันได้ด้วย ฉันไร้ขีดจำกัด ฉันคิดบวกคิดดีอยู่เสมอฉันมีความสุขนะมากเลย นะฉันสำนึกในบุญคุณผู้คนอยู่เสมอ ฉันรู้สึกปลอดภัยตอนนี้ฉันปลอดภัยดี ฉันเป็นที่พึ่งพาได้ใครๆก็พึ่งพาฉันได้ ฉันให้อภัยผู้คนได้เสมอฉันใจดีฉันสงบฉันมีความสามารถพิเศษฉันมั่นใจในตนเองฉันกล้าหาญเสมอฉันแข็งแรงฉันแกร่งขึ้นทุกวัน ฉันมีวินัยในตัวเองฉันรับผิดชอบเสมอฉันสุภาพน่ารัก ฉันจะเผชิญกับความท้าทายทุกวันฉันไม่กลัวมันฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันจุดประกายให้ทุกคนมีพลังฉันสร้างพลังให้ผู้คน ฉันใช้ความผิดพลาดเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จ ฉันกล้าที่จะเซโน ฉันกล้าที่จะปฏิเสธ ฉันเลือกที่จะเป็นตัวของฉันเองแบบเนี้ย ฉันเห็นความโอกาสฉันเห็นโอกาสฉันเห็นความเป็นไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดโอ้ฉันเห็นโอกาสมากมายเลยคนอย่างฉันเนี่ย โอเคไหม ความคิดของฉันสักวันหนึ่งมันต้องเป็นจริง ที่ฉันฝันเอาไว้มันจะเป็นจริง ถ้าตีกอล์ฟเนี่ยครับ พวกโปรกอล์ฟเนี่ยเขาจะพูดกับตัวเองเลย I will love this shot หมายความว่าตอนที่เขาจะตีแต่ละลูกเนี่ยมันยังไม่ตีนะเขาจะพูดก่อนเลยว่าช็อตนี้จะเป็นช็อตที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันจะรักช็อตนี้มากๆช็อตแปลว่าตีนะฮะ นะหวดครั้งนี้ต้องดีที่สุด ฉันภูมิใจในตัวฉันเองฉันไม่กังวลในสิ่งที่ฉันควบคุมมันไม่ได้ อะไรที่มันควบคุมไม่ได้เลยจะไปกังวลมันทำไมจริงไหม ฉันรักร่างกายของฉันฉันต้องออกกำลังกายไงฉันรักร่างกายของฉันฉันจะใช้ร่างกายของฉันเพื่อจิตอาสา ฉันจะเกิดมาเพื่อผู้คนฉันจะทำเพื่อคนอื่น และประโยคที่น่าสนใจมากๆเลยคือคำนี้ครับ ขอบคุณเป็นทุกอย่างในทุกวันนะ ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณร่างกายขอบคุณอาหารขอบคุณเพื่อนขอบคุณแม้แต่อากาศขอบคุณเจ้านายขอบคุณลูกน้อง ขอบคุณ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 แว่นตาขอบคุณเสื้อขอบคุณยิ่งละเอียดเล็กขอบคุณในสิ่งเล็กเท่าไหร่ใจมันยิ่งกว้างเท่านั้นแปลกนะครับ ไปขอบคุณสิ่งใหญ่ๆใจมันไม่ค่อยกว้างนะขอบคุณสิ่งเล็กๆขอบคุณเล็บนะที่ทำมาตรงนี้เนาะ ขอบคุณพลาสเตอร์แปะแผลนะ นะฮะขอบคุณอะไรก็ได้ ครับผมฝากไว้เลยนะครับวันนี้ เราคุยกันเรื่อง Positive Affirmation ยืนยัน ยืนยันในพลังบวกยืนยันเชิงบวก เรามีดีเสมอพูดมันออกมา verbalize มันออกมาพูดมันออกมาในแง่จิตวิทยาและ neuroscience มันช่วยคุณได้เยอะเลยครับคุณจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
Turn on the light before you blame anything in this world.